ครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อการเทรดเช่นเคยนะครับ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์นะครับก็ ไม่ได้มีหุ้นอะไรเหมือนกันนะครับก็ พอดีไม่ว่างนะฮะ <coughs> เรามาดูวันนี้ละกันนะครับหุ้นที่น่าสนใจนะครับ คือบอกตรงสถานการณ์ SET Index เราเนี่ยมันแปลกๆนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่วันเนี้ยครับจะได้สถานการณ์จาก ต่างประเทศเข้าช่วยหรือเปล่านะครับคือเบื้องต้นเนี่ยดาวฟิวเจอร์นะครับบวก สองร้อยห้าสิบสี่นะครับ คือดาวบวกเนาะ แต่ว่าต้องรอดูตอนเช้าอีกทีนะครับว่าจะ บวกขึ้นแรงแค่ไหนนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ก็คือเข้ามาดูที่ตลาดทั่วโลกตรงนี้นะครับเว็บ Investing นะครับ แล้วเข้ามาดูสินค้าโภคภัณฑ์นะครับดูสินค้าการเกษตรแล้วก็เกี่ยว community ต่างๆนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบอันไหนนะครับถ้าดูหุ้นเมล็ดพันธุ์ก็เป็นอันนี้ครับ ที วี โอ นะครับถ้าเดี๋ยวผมดูเมื่อกี้ก็ยังขึ้นนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ ที วี โอ อ่า ถั่วเหลืองนะครับราคาเม็ดถั่วเหลืองนะครับ วันนี้มีอะไรนะครับ วันนี้มีไม้แปรรูปนะครับบวกเก้าเปอร์ นะครับ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับบวกเล็กน้อยนะครับ นั้นเราต้องกลับไปหาหุ้นเก็งกำไรครับ ก็คือนะครับตัวแรกเลยนะครับก็ เจ้าประจำนะครับ skn นะครับ อันนี้ก็เมื่อวันที่มี อ่า อะไรนะ Panic Sell เนาะ ผมก็ได้ขายตัดขายออกไปแล้วนะครับสำหรับ skn นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ารอบนี้จะเป็นทุนรอบใหม่นะ อาจจะเป็นการเข้าทุนรอบใหม่ จะเข้าได้ไม่ไม่เยอะนะครับแต่จริงๆแล้วก็ใส่ได้เท่าเดิมนะครับกับตัวนั้นแหละเพราะว่าจริงๆรอบที่ผมใส่นั้นก็คือผมใส่ได้ไม่เยอะแหละ bid offer มันไม่ได้มากนะครับสำหรับ skn นะครับ ช่อง bid ช่อง offer ช่องช่องหนึ่งก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะครับถ้ามี volume หน่อยก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ เรามาดูตัว skn นะครับตอนนี้ก็คือย่อตัวค่อนข้างสวยนะครับตีกราฟนะครับเข้าข้างตัวเองก็ได้ประมาณนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้อ่า มันเบรกมันอยู่ในชุดจอเบรกกรอบสามเหลี่ยมนะครับ หรือไม่งั้นนะครับ ก็คือ วันพรุ่งนี้นะครับถ้าตัว skn เนี่ย สามารถนะครับเบรกตัวได้เหนือห้าแปดห้าได้ ประมาณสักห้าโมงครึ่งนะครับ skn ก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วน่าจะสวยแหละนะครับห้าโมงครึ่งถึงบ่ายบ่ายสามนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะเป็นช่วงเล้งที่สามารถยืนยันได้ว่าเออวันเนี้ยมีสิทธิ์ไปได้แล้วนะครับสำหรับ skn นะครับ หรือจะวิ่งตั้งแต่เช้าเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันบวกตั้ง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าพรุ่งนี้นะครับเปิดยกกรอบตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก็จะสวยมากเลยเนาะอ่ะตีให้สามสิบเปอร์เลยไหมล่ะ ประมาณ เจ็ดสองห้า นะครับสำหรับ skn นะครับ ก็จะวิ่งไปที่ เจ็ด บาทนะครับ ถ้าจัดตั้งแต่ราคาทุนผมนะครับ มันก็จะอะไรเนี่ย โอ้โหร้อยเปอร์ร้อยเปอร์ครับ นี่ผมได้มาประมาณสัก หกสิบ ครับ หกสิบ เปอร์นะครับ ขาดไป สี่สิบ นะครับ ถ้าผมเข้าตรงนี้ก็ได้แค่ สามสิบ อาจจะหายไป สิบ เปอร์นะฮะ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ skn นะครับ ลองลองดูนะครับ จุดหนีอยู่ตรงไหนก็คือต่ำกว่า low ตรงนี้แหละครับ ประมาณสัก ห้าห้าห้า นะครับ ห้าจุดห้าห้า นะครับ ถอยออกก่อน ตัวที่สองสำหรับกลุ่มไม้เป็นไม้แปรรูปเป็น วี เอ็น จี นะครับ วี เอ็น จี เนี่ยวิ่งมาค่อนข้างไกลพอสมควรแล้วแหละนะครับ แต่ว่าก็น่าจะยังไปได้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ราคาเก่าทำไฮไว้สูงพอสมควรนะครับ ตี ceiling แม่งทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ สิบ บาทนะครับสำหรับ วี เอ็น จี นะครับ ถ้าถ้าวันพรุ่งนี้ ceiling นะครับ เพราะว่าตัวไม้แปรรูปนั้นบวกแรงพอสมควรนะครับ จุดนี้ของ วี เอ็น จี นะครับ วี เอ็น จี ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีของเหมือนผมนะครับ คือวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเข้าไปนะครับเผื่อไว้เลยนะครับ ประมาณสัก เจ็ดสองห้า นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าวิ่งแล้วไม่หลุด เจ็ดสองห้า นะครับ หรือว่าวิ่งตกลงมาแล้วก็ยกตัวกลับขึ้นไปคืนนะครับ แล้วเลย เจ็ดจุดห้าห้า นะครับ เจ็ดจุดห้าศูนย์ เนี่ย ตรงนี้ผมว่าเป็นเล้งที่เขาเริ่มสะสมของนะครับ แต่ราคามันบวกแรงขนาดนี้มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ว่าตัว วี เอ็น จี น่าจะขึ้นนะครับ Volume Support นะครับ จะวิ่งขึ้นได้นะครับ อืม เขาไม่ได้วิ่งมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานพอสมควรแล้วล่ะนะ แต่ก็ อืม ไม่แน่นะครับ อาจจะวิ่งแค่ สี่ถึงห้า เปอร์ก็ได้นะครับ หรือจะวิ่งเท่ากับเปอร์เซ็นต์ที่ราคาไม้แปรรูปมันขึ้นประมาณสัก เก้า เปอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เก้า เปอร์มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อ่า เก้าเปอร์เมื่อวานนี้ครับ ก็จอจอเบรกนะครับ อีกหนึ่งตัวของกลุ่มไม้แปรรูปเหมือนกันนะครับ เพิ่งไปเห็นมานะครับ ถึงว่าทำไมมันขึ้นนะครับ fancy ครับ มันตามหลังเพื่อนมากเลยนะครับ fancy นี้สวยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ว่าวันพรุ่งนี้นะครับ fancy เล่น จริงอย่างที่ กระ ประมาณไว้นะครับ ไปเลยนะครับ ceiling ไปเลยนะครับ ก็ยี่สิบเปอร์นะครับยี่สิบเปอร์อยู่ประมาณเนี้ยนะใกล้ๆ ceiling นะครับ สิบ ยี่สิบเปอร์สำหรับ Fancy Wood นะครับ ชื่อบอกเลยนะครับ Fancy Wood Industry นะครับ เพิ่งเจอนะครับ ถึงว่าทำไมมันเริ่มตามหลังมานะครับสำหรับ Fancy Wood ราคาเก่าของ Fancy Wood นี่อยู่ไกลพอสมควรเหมือนกันเนาะประมาณทักสี่บาทกว่านะครับ นี่เพิ่งจะบาทกว่าเองนะครับ ยังมี room ในการขึ้นค่อนข้างไกลนะครับ น่าสะสมนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น ihl นะครับ เพิ่งมีสัญญาณของการจ่อจอเบรกในวันนี้นะครับ หลังจากที่หลุดทำตัวหลุดไปนะครับ ตรงแท่งนี้นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็กำลังทดสอบแนวต้านอยู่นะครับ ต้านหลักๆของตัว ihl เนี่ย จุดต้านแรกประมาณสัก ครับสี่หกสี่นะครับ เบรกได้ไหมนะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นต้านสองครับ ที่ห้าบาท ถ้าเบรกทะลุห้าบาทขึ้นไปได้นะครับ ยาวครับ ยาว บอกได้แค่ว่ายาวนะครับ สำหรับตัว ihl นะครับ ก็คิดว่าน่าจะวิ่งได้ ไกลพอสมควรนะครับ ชึบชึบถ้าเบรกได้ก็ประมาณนี้ครับ เจ็ดบาทนะหกแปดศูนย์นะครับ หกแปดศูนย์ ไม่ใช่อ๋อเป็นแนวต้านหน่อยๆครับแนวต้านหน่อยๆเนาะ หกแปดศูนย์ครับถึงเจ็ดบาทครับประมาณนี้ครับ เป็นจุดแนวต้านจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับหกแปดศูนย์นะครับตรงนี้เจ็ดบาทเนาะ ที่ไปเจ็ดบาทครับ ต้านจุดหนึ่งนะครับแต่ถ้า มันไม่ได้ต้านสำคัญมากเท่าไหร่เนาะ ยังมีนัยยะนะครับจุดที่มีนัยยะของ ของตัว ihl นะครับ เออว่ะมันก็ แต่ตรงนี้น่าจะขายไปหมดแล้วมั้งครับ ถ้าราคาทุนที่เป็นของเก่าก็น่าจะอยู่ตรงนี้ครับโซนนี้ครับ ประมาณสักเจ็ดบาทเก้าสิบถึงแปดบาทครับตรงนี้จะเป็น โซนราคาเก่าเลยสำหรับ ihl ที่ว่าเริ่มมีแนวต้านที่เป็นกระจุกกระจุกนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด ครับประมาณสักห้าสิบเปอร์นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนที่ยังไม่มีของนะครับมีสองเคสนะครับคือ คือทะลุ หกจุด เอ้ย สี่จุดหกสี่ แล้วค่อยซื้อนะครับกับอย่างที่สองคือทะลุห้าบาทแล้วค่อยซื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ihl ครับ หุ้นกลุ่มก่อสร้างน่าน่าซื้อนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะย่อก่อนเนาะนะครับ อาจจะมีสิทธิ์ย่อก่อนนะครับ ขอให้ย่อก่อนนะครับ จะได้เข้าด้วยนะ จุดย่อของกลุ่มก่อสร้างก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ มีสี่ตัว สวัสดีครับ ที่เหลือก็ ยังเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ อะไรก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ สวัสดีครับ